ครับผมอ่าสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะเอาวันนี้แอดมินเดินทางมาตามแนวทางน้องบูมครับนะพี่น้องเป็นน้องบูมคนมีเส้นเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นงวดแรกที่ทางช่องได้เดินทางมาเนาะงวดที่ผ่านมาน้องเพิ่นอ่าว่าให้เลขเข้าพี่น้องเก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับผมเนาะเอาวันนี้แอดมินมาตามแนวทาง อ่าของน้องบูมเนาะพี่น้องเด้ออ่าเพิ่นจะให้ตัวใดเด้อพี่น้องรอติดตามรับชมรับฟังอ่าตัวเลขแนวทางนำกันครับผม
มาแต่ตอนที่ผมไปอยู่กับปู่มนต์
ไป
ไปเบิ่งปู่มนต์
ไปอยู่ เพิ่นไปอยู่นำปู่มนต์
ครับไปเบิ่งปู่มนต์ปู่มนต์ไปแอบไปเผาไปเผาแม่
อืม อ๋อ
ในงานศพแม่
ไม่น่าดีเลย
อืมเพิ่นไปเผาแม่เพิ่นก็เลยเพิ่นเลยบ่ได้มาหาอืมก็เลยบ่ได้ลงทรงบ่
ครับผม
อืมปู่เพิ่นอยากมาอยู่แม่นบ่
ครับ
ออกพรรษาแล้วปู่เพิ่นอยากมาหาเนาะ
มาเอามื้อวันพุธก็มา
อืม อือเพิ่นก็มาอยู่
หืม
ครับมื้อวันพุธผมรำลงเนาะพอดี
นั่งสมาธิ
เอามื้อวันพุธรำ
อืม
วันพุธใดวันพุธสิมานี่เดี๋ยวลำมือวันพุธสิมานี่บ่มันถึงวันที่เท่าใด
อืม
บ่รู้
เพิ่นอยากลำแหน่ว่ะเพิ่นอยากลงวัน
เออ อืมเพิ่นอยากลงวันพุธ
นางวันพุธวันที่เท่าใดนาง
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าบ่
ใช่ไหม
ยี่สิบเก้าแล้วเนาะ
อืม
ยี่สิบเก้า
อืม
วันพุธสิมาไหมลูก
เอายี่สิบหกหมื่น
เออมื้อยี่สิบหกวัน
สงสัยยี่สิบเก้าล่ะ
อาทิตย์ยี่สิบเจ็ด
อ่า
อ๋อ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับ
วันจันทร์ ยี่สิบเก้าโอ
อ่ายี่สิบเก้า
้ยี่สิบเก้าพอดีอืมเป็นลงวันที่ยี่สิบเก้า
เพิ่นอยากลงก็อยากอยากลงอยาก
อืม
โอ้เพิ่นอยากอ่าเพิ่นอยากล่ำ
ลงเนี่ย อยากลำ
อืมอืม
เพิ่นอยากมาล่ำ
อืมปู่เพิ่นอยากมาบ่ลูก
จ้ะบ่ได้โดนแล้ว โอ้โห
ปู่ฤาษีมาหาบ่ลูก
มาครับ
ลงแห้ง
อืม อืม
มาอยู่ครับ
อืม
โอ้
ปู่ฤาษีก็มาหาอยู่ปู่ฤาษีก็อยากมา
แต่ว่าแต่ว่าคันเฮามันจ่อก็ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ทันล่ะ
เออ
โอ้
โอ้ยี่สิบเก้าซื้อทันอยู่แม่
ท่านเพิ่นให้โชคติ
เออเพิ่นให้โชค
ส่วนมากเพิ่นมาเพิ่นจะมาให้โชคว่าน้องบูมหรือว่าเพิ่นมาเบิ่งซื่อๆปู่ต่างๆที่เพิ่นมาหา
เพิ่นมายามใดเพิ่นก็ให้เลยจังซี้
โอ้
คันเพิ่นฮอดเพิ่นสิมานี่สิให้โลด
เออ เออ เพิ่นสิเขียนลงโลดบ่
เพิ่นเขียนเลย
อืม
โอ้
งวดว่าหั้นมันก็เขียนเลยเนาะ
เออ
เขียนแต่ว่ามันถึง
อืม
สามหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเลขธูปมันเข้า
เออแต่ว่าเลขธูปของน้องบูมบ่หันเนาะ
น้องบ่ทูดเด้หั่น
เออ
บ่หลาย
อืม
เอาหันลูกจับไว้ลูกเออว่าว่างวดที่แล้ว
ตัวเด้
อื
ได้ตัวนี้น้องบูมเพิ่นอ่าจุดธูปให้
ม โอ้จุดธูปพร้อม
อืม อืมจุดธูปพร้อมแต่ว่าตัวเพิ่นลงหันศูนย์สามหนึ่งบ่
ศูนย์หนึ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสาม
มันออกหนึ่งสี่
อืมมันออกหนึ่งสี่อืม
โอ้แต้มเดียว
เออแต้มเดียว
แค่เดียวเนาะ
อืม หนึ่งสามสามหนึ่งออกหนึ่งสี่นะครับเนาะเออบัดนี้
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
มือมือว่างหันบ่นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิซื่อแต่เพิ่นเขียน
ปู่ปู่มาเขียนอีหยังให้ลูก
เขียนแต่ที่นี่จ้ะ
อืมปู่เขียนอีหยังให้
บ่รู้ครับ
เพิ่นบ่รู้ดอกบ่รู้นำ
โอ้งวดวันที่หนึ่งธันวานี่คือ
อืม
เพิ่นมาแล้ว
มาแล้วอืม
เพิ่นมาแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ได้รำ
บ่ได้รำ
บ่ได้รำแต่เพิ่นนั่นนั่งสมาธิซื่อเอา
ความหมายนี่
อืม
โอ้เพิ่นนั่งสมาธิเพิ่นบ่ได้รำ
โอ้คือตัวน้อย
ก็เลยว่า
ให้เพิ่นเขียนใหม่พ่อ
เออเดี๋ยวสิเขียน
ก็เลยคาใจว่าอยากรำ
อยากรำ
อืม
ความหมาย
ส่วนรำแบบเดียวอย่างเดียวนะ
โอ้คืออยากรำถวายเพิ่น
จ้ะ
แต่ว่าจังหวะบ่ทันได้
บ่ทันได้บ่ทันว่าง
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นมาเพิ่นมาเขียนให้บอกว่าหั่นมานั่งสมาธิแล้วเพิ่นเขียนตัวเลขให้
จ้ะเพิ่นเอาอั่นไม้กันเฒ่าเพิ่นเขียนเลย
โอ้
กระดาษนี่เพิ่นบ่เขียนเดะเนี่ยเพิ่นสลัดถิ้มเลยแหม
เอาไปให้เท่าเขียนเขียนใส่พื้น
เพิ่นเขียนลงพื้น เพิ่นเอาไม้กันเฒ่าเขียนลงพื้นนี่แต่ว่าเราเบิ่งเอาเพิ่นสิเขียนตัวใด
โอ้เฮาเฮาเฮาจับ
เพิ่นเลยเขียนศูนย์หนึ่งสาม
ฮะ
เพิ่นเอาลงเขียนเราก็เบิ่งเอาตอนแรกเพิ่นเป็นเลขศูนย์
เออ
บัดนี้เพิ่นมาเฮ็ดนี่เราก็เลยว่าโอ้ศูนย์หนึ่งสามศูนย์สามหนึ่ง
โอ้งวดนี้ก็ได้
บ่งวดว่างหั้นแหม
โอ้งวดที่ผ่านมา
เพิ่นเอาอั่นเพิ่นบ่เขียนลงจั่งซี้เพิ่นเอากระดาษโยนถิ้มแหม
โอ้ โอ้
โยนถิ้มเลยเพิ่นเอาไม้กันเฒ่า
เฮาเฮาเฮาจับเบิ่งนำมันไม่เท่าเพิ่นเวลาเพิ่นเขียน
จ้ะ จ้ะ
อืม
อันนี้เพิ่นสิเอาลงจั่งใดสิได้ลงอยู่ตั่ว
เอางวดนี้มานั่งสมาธิแล้วเพิ่นเขียนให้บ่
อันนี้เพิ่นเขียนเอา
เอาไม้เท่าคือเก่าบ่แม่หรือว่าแบบใดที่ปู่เพิ่นเขียนให้
อันนี้เพิ่นเขียนนะอันนี้เพิ่นปู่เพิ่นเขียนเพิ่นเฮ็ดจั่ง้ซั้นล่ะอันบนน่ะวิ่งเก้าว่าซั้นล่างวิ่งศูนย์เพิ่นเอาคือตัวเดียวคือตัวเก่าก็เลยว่าจั่งซี้
โอ โอ้
ถ้านำนางน้อยเด้อนางน้อยสิลงวันพุธว่าจั่งซี้แหม
เอา
เพิ่นว่าปู่ว่า
หนักหน่อยมากใส่อีก
นี่เด้กับเพิ่นนี่ล่ะ
ผู้คนล่ำคู่กัน
โอ
เพิ่นนาง
้
อืม
บ่นางน้อยเนี่ยเพิ่นเอิ้นนางน้อยแหม
ติ
โอ้ผู้นี้เอิ้น
ผู้นี้เด้นางน้อย
โอ
ติผู้นั้นล่ะบัดนี้
้
ผู้นั้นอั่น
นาคี
นายขี้น้อย
โอ
นาคีน้อยบ่ได้มาดอกแต่ว่าเพิ่นว่าพุ่นล่ะเด้อใกล้ๆมื้อค่อยมา
้ โอ้เป็นอันเป็นเป็นชื่อเป็นนางน้อยบ่บัดนี้
นางน้อยตัวนะเพิ่นนางน้อยแต่พัดใดเนาะ
โอ
ติโอ้แต่ว่าก็เอิ้นแต่น้องน้องบูม
้
นางน้อย
<laughs>
เออว่าเป็นนางน้อยนางน้อยว่ามันผู้นั้น
บ่ผู้นั้นอั่นนาคีน้อย
ว่ามันอันอัน นาคีน้อยผู้นั้นอืม
เพิ่นเลยว่าถ้านำนางน้อยเด้อนางน้อยสิบอกดอกว่าซั้นเพิ่นมื้อเพิ่นนั่ง
เพิ่น เพิ่นเขียนให้ลักษณะนี้
จ้ะ
อ๋อ
อ่า
คือสิวิ่งตัวนะ
อันนี้บน อันนี้ล่าง
อืม
อ๋อเพิ่นเขียนให้ลักษณะนี้แต่ว่าอืมอ๋อ เพิ่นเขียนเป็นวงกลมไว้จั่งซี้อืมเก้านี่เป็นบนศูนย์นี่เป็นล่างสี่ขึ้นสี่ลง
เอาโอ้เป็นซอสแต่นะ
เออ
เพิ่นเฮ็ดสอนเอง
มันสอนเนี่ยน่ะเลข
ว่าเป็นหนึ่งว่าแม่น
บ่
บ่
โอ้เป็นลูกศร
เป็นลูกศร
เพิ่นว่าลูกสอนล่ะแต่ว่าเราสิตีไปจั่ง
โอ
เออ
ใด
้
เออเฮาสิตีเป็นหยังล่ะเฮาก็บ่รู้แหล้วเนาะ
คันเป็นหนึ่งก็เป็นเก้าหนึ่งนั่น
อืมก็สิบ่เก้าหนึ่งบ่
โอ้สอนขึ้นนะสั่น
เออ
สอนเพิ่นขึ้น
โอ้
เพิ่นเฮ็ดเองเด้เราบ่รู้น่ะเอ้า
เออ
โอ้เพิ่นเพิ่นกวาดจังซี่เลย
คือเฮ็ด จ้ะอันยายก็เลยว่าเอ้าคือเฮ็ดจั่งซี้เบิ่ง
โอ้
เออเออเพราะว่าเขียนตัวน้อยโพดก็เลยมาเขียนตัวใหญ่ให้
บ่ได้เด้เบิ่งบ่เป็น เพิ่นก็เลยว่าอั่น
อืม
อืม
เอ้าอันสอนขึ้นนี่อยู่บนเพิ่นว่าหรือเราสิตีเป็นเลขหนึ่ง
อื ม เออ
เอาแล้วแต่สิตีไป
เฮาสิตีเป็นเลขหนึ่งก็แล้วแต่เฮาแม่นบ่
อา
เพิ่นเขียนให้เบิ่งลักษณะนี้เนาะ
อืม
อา
อืมมันก็ตีเอาอีกเที่ยหนึ่งอืมแต่ว่าวันวันพุธหน้านี่ได้รำแน่เนาะ
แน่นอน
ยามมื้อแลงบ่แม่ยามมื้อ
ยามมื้อแลงแหล้ว
คือเก่า
คือเก่าแหล้ว
เวลาเก่า
เวลาเก่า
โอ้ยมันจะเมื่อยแท้เนาะวันเนาะ
หนูสิเว้ากับปู่เอากลางวันบ่
อืม
เอากลางวันสิบ่สำบาย
สิได้รำตอนไหนลูก
อื
ตอนเช้ารึตอนเที่ยงตอน
ม
โอ้
แลงลูก
เพิ่นก็สิบ่ไปโรงเรียนบ่พ่อเอ้ยวันพุธน่ะเพิ่นไปโรงเรียน
เออแม่นอีเด้ก็สิยามมื้อแลงคือเก่าเนาะ
เนาะ วันพุธเนาะ
อืม
เวลา
อืม
โรงเรียน
เลิกโรงเรียนค่อยสิได้มารำให้ค่อยสิมายามมื้อแลง
โรงเรียน
วันพุธก็ได้ซ้อมบอล
มันพูดกันสอบบอลนำอีก
ซ่อมบอลอีกค่ำอีก
ห้าโมงแลงค่อยเลิกซ้อม
งาน
เพิ่นก็สิได้รำตอนประมาณทุ่มกว่า
เออพูดแล้ว หกโมงกว่าทุ่มหนึ่งคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมืดเร็วเด้
โอ้
แม่น
อืมสิได้รำเร็วดอกอืมบัดนี้อันผู้นั้นสิมานำบ่แม่บัดนี้
ไป
ผู้นั้นล่ะ
แต่ว่ามีผู้ไปรับให้บ่อยากจะมาอยากมาบ่มีผู้ไปรับให้
อืม ครับผมอืม้
โอ
อันอันนี้ก็เป็นเลขของน้องบูมเนาะครับเนาะผู้เพิ่น
โบเพิ่นเขียนให้ก็คือ
อันเออ แล้วเพิ่นเขียนให้ลักษณะนี้อันนิ่งๆนะลูก
คือเก้าแล้วก็สอนสี่ขึ้น
เออนิ่งๆนะลูก
เป็นเป็นลูกศรสี่ขึ้นเพราะว่าเป็นบน
เออเป็นบนว่าซั่นอันลูกศรสี่ลงนี่อันข้างล่างนี่ศูนย์นี่เป็นล่างว่าซั่น
เอานี่สิเลยลูกกุญแจ
โอ้เพิ่นให้อย่างละโต
อืม อย่างละตัวอย่างละตัวคือสิอาจสิเป็นศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งซั่นก็ได้เออ
เนาะ เอ่อศูนย์หนึ่งอาจจะลงล่าง
เออเออเก้าหนึ่งอาจสิอยู่บนจังซั่นน่ะ
โอ
บ่แน่เดะเนาะห่าเที่ยเป็นจั่งซั้นเนาะ
้
เออ
พ่อเราก็ตีไป
บ่แน่เด้ครับ
เพราะว่าเพิ่นเขียนเป็นลูกศรเฮาก็บ่รู้เนาะ
อืม
โอ้โอ้คันสิว่าเอ่อคันสิจับใส่กันเพราะว่าออกแล้ว
เออ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์แม่นอยู่
โอ้
เอ้า
หึ
ตัวเก่าลางเที่ยก็มาอยู่เด้
เออแม่นแม่น
สองงวดสามงวด
อ
เออ
ซ้อนเด้เนาะแม่เนาะ
งวดสามศูนย์เห็นบ่เพิ่นให้เนาะ
เออ
เอ้าคือเขียนให้แต่ตัวเก่าแต่ปู่ซั้นว้ายเอาเถอะนะเอาเถอะนะออกมาสามศูนย์เห็นบ่
เด้ เออ
เออเห็นบ่ตั้งสามศูนย์
โอ
โอ
ตั้งหลาย
้
๊ย
รอบเนาะ
เพิ่นให้
อืม
นี่ล่ะบักโอโลงวดก่อน
เออเออไข่โอโลเออ
คือมาดูแท้เพิ่นว่า
เออไข่มีแต่ไข่โลอยู่จะมันจักงวดเนาะโอ้ตั้งห้าหกงวดเนาะไข่โลเนาะ
อื ม อ
ออกทุกงวดเนาะไข่โลเพิ่นเนาะ
ื ม
เลขน้องบูมครับ เอฟ ซี ครับ
หาเก้านี่ก็คืออยู่แล้วเนาะ
อืม เลขธูปนะครับเด้อสองเก้าห้าอย่าลืมครับ เอฟ ซี ครับ
หาเก้าเก้าห้า
เลขธูปสองเก้าห้านะครับเนาะที่
จ้ะ
นี่บ่อันจุดไว้นี่บ่
จ้ะ
อื
ฉันว่าฉันลืมแล้วก็ยังตั้งข้อหม้อ
ม
เออ
อยู่ ย่านเด็กน้อยมาเบิ่งเลยเอามือไปลูบกันนะว่าซั่น
เออ เอา
โอ้ยหักแล้วเด้หักแล้วแตกแล้วมื้อเช้ามันก็ตั้งข้อว่าขึ้นจังได๋ก็สิว่าคือคือแปลกแท้คือแม่นเพิ่นให้ตัวนี้ซั่น
เออ เออแม่นอีหลีเลยนะเนาะ
เอามือฉันเฮ็ดจังซั่น
เออ
เอ้า ลูบออกลูบออกซั่นเอ้า
เออ
มาคิดบัดนี้เอาพ่อไหวว่าหันมาถ่ายกูคือจังไปเอาธูปออกเนาะบัดนี้ซั่น
อืม เออ
ตื่นมาซ้ำเอ้า ธูปคือยังตั้งพ่อว่าอยู่ที่นี่ซั่น
เออ
มันตั้งพ่อว่าอีหลีพ่อ
เออ
ทั้งท่านนี่เอามือลูบทิ่มแล้วนะ
ครับผม
เอ้า นี่ล่ะแปลกบ่แปลกว่าธูปเป็นหยังขึ้นมาอีก
เออนี่แหละ ครับผม
อื
นี่ก็เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งนะ
ม
แปลก
ครับเด้อ แม่ตมเพิ่นก็เล่าให้ฟังนะครับเนาะ
ตั้งตั้งตรงกว่าเดิม
เอาอัน
เออตั้งตรงกว่าเดิมอีกแต่ก่อนมันล่มลงบ่
อ่ะ
เอากระฉันลุกเนาะฉันเอาลงเสีย
โอ้ โอ
เอาออกกั้นหน้าคนสิมาเห็นสิมาเบิ่งฉันบ่ให้คนเห็นฉันเอ้า
เออ เออ
อื
ลุกแล้วเราจังค่อยว่าเอ้าพ่อไหวคือว่ามาถ่ายกูคือจังรู้ว่า
ม
โอ้ครับผม
ซั่นฉันว่า มื้อเช้ามาตั้งพ่อว่าอยู่เอ้าคือแปลกแท้
เออ
อืม
นี่แปลกธูปตั้ง
อืม อ๋อครับผมถูกตั้งขึ้นมาคือเก่าอืมเรื่องแปลก
อื ม อืม อืม เอา พิจารณาเบิ่งเอา เนาะก็คือ
อืม
ชุด
ครับ
อ่าน้องบูมเพิ่นให้
น้องน้องบุ๋มเพิ่นให้
เออเพิ่นให้เพิ่นเอาอืม
งวดนี้ครับเอฟ ซีครับ
อ่า เพิ่นมาลงให้
อ่า ครับ
ให้แต่ว่า
ให้แบบนี้
บนคือเก่า
เออบนคือเก่าล่างคือศูนย์แต่ว่าเป็นซ้อนสี่
ล่าง สอนโ
สอน
เออ
อ
สี่แปลกนะ
แต่ว่าให้ เอฟซี เตียวก็ได้ว่าสิเป็นตีเป็นเก้าหนึ่งบอกหรือสิเป็นศูนย์หนึ่งก็ได้เนาะครับ
อาจจะเป็นว่าเก้าหนึ่ง
ม
เนาะ
ศูนย์หนึ่งไปนั่น
อืม เอาพิจารณาเบิ่งเอาพี่
มันหลายตัว
ครับพิจารณามาแล้วครับตามนะครับ
น้องเนาะ แล้วก็เลขธูปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ฉันสิวิ่งแม่มันศูนย์นี่แหละ
เอา เอาเลขเลขธูปพร้อมเนาะ
เออ มักจริงบ่แม่
เลขธูปสองเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อ
มักศูนย์
เลข
มักศูนย์มักเก้าคือเก่าอยู่เด้
ธูป
เออ
วิ่ง
เนาะ เอาแคปหน้าจอ
มักตัวเก่าแล้วเนาะ
จ้ะ
ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะสำหรับ
เดี๋ยว
เพิ่นทายอยู่ลูกเพิ่นทาย
แนวทางน้องบูมครับ
เพิ่นนาคน้อยเพิ่นน่ะบ่แม่น
เนาะ ตาม
อืม
นั่นนาคีน้อย
นี้ครับผมเนาะเอานี่เลขธูปก็อยู่ใกล้ๆดิ
อันโอ้ลืมซื้อนาคน้อยกับนาคีน้อย
เลขธูปก็อยู่ใกล้ๆนี่พี่น้อง
ชัดเจนเนาะครับเนาะเลขธูปสองเก้าห้า
อืม
อ่าน้องบูมเขียนไว้ให้เก้าวงกลมไว้เอาซ้อนสี่ขึ้นศูนย์
อืม
วงกลมไว้เอาซ้อนสี่ลงครับ เอฟ ซี ครับเป็นบนเป็นล่างสันวาคุยซี่ครับ
อื
ให้พิจารณาเอาเลยครับเด้อ
ม
เอฟ ซี ครับ
ตามนั้นแหละเนาะ ขอมีโชค
บ่ต้องฝันนี่ถึงเองบ่พลาด
มีมานำกันครับผมสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ